เมืองแพร่นอกจากจะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเมืองแพร่จะมีดีอะไรอีกบ้างครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนาคูหานะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรที่นี่ เดี๋ยวต่อขออุบไว้ก่อน ซึ่งด้านหลังของต่อนะครับ ก็เป็นพระเจ้าต๋นหลวงที่วัดนาคูหานะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่กลางทุ่งนาเลย เดี๋ยวต่อจะขออนุญาตเข้าไปสักการะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับพระเจ้าต๋นหลวงก่อนครับ เดี๋ยวตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาคูหานะครับ เดี๋ยววันนี้ต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาดูว่าที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรที่เด็ดบ้าง เดี๋ยวตามต่อมาเลยฮะ สวัสดีครับพี่สว่างครับโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ครับผมครับผม
ที่นี่มีผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรที่เด่นบ้างครับ ที่ว่าเวลาเรามาเที่ยวที่นี่เราห้ามพลาดเลยครับ
สาหร่ายเตา
มีสาหร่ายเตาก็คือสาหร่ายที่ชื่อเตา
ครับ เป็นบ่อ
เป็นสาหร่ายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำสะอาดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับทำสะอาด
แล้วทีนี้ชาวบ้านก็จะนำเตาเนี้ยมารับประทานกันใช่ไหมครับ
ทำรับทานกันครับ
อืม คือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับครับอันเนี้ยมันเป็นบ่อสาหร่าย
อ๋อครับ นั่นคือ
ครับครับเอ่อจะลงที่นี่เขาเรียกว่ากิ้วครับกิ้วกิ้ว
จิ้วจอจานใช่ไหมครับ
ครับกิ้วเตาฮะ
อ๋อ จิ้วเตานะครับก็คือการเก็บเตาใช่ไหมครับ
อ่า ไปดู ครับการเก็บเตาฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าเขามาเก็บอย่างนี้ทุกเช้าหรือว่าเก็บช่วงเย็นครับ
ก็เว้นวันฮะเช้าเช้าเย็นฮะวันเว้นวัน
อ๋อ วันเว้นวันแล้วก็มาเก็บได้เลย ก็คือลักษณะก็คือจิ้วเตาใช่ไหมก็เอาไม้เข้าไป
ครับ ครับกิ้ว ครับครับเอาไปแกว่งแกว่งอย่างนี้
อ๋อ พี่สว่างครับแล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าเตาอันนี้คือพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้แล้ว
ถ้ามันไม่พร้อมเอาไม้ลงไปกิ้วมันจะไม่ติดไม้เลยไหลลงไปหมดเลย
อ๋อ ก็คือว่า
คือว่าเตาอ่อน
ครับ ก็คือว่าตัวที่จิ้วขึ้นมาเนี่ย ถ้าติดไม้ขึ้นมาก็เอาไปใช้ได้แล้วแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยพอกิ้วเตาเสร็จแล้วครับ
ใช่
ตัวเตาเนี้ยสามารถเอาไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับพี่สว่าง
ก็ ขึ้นมาแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดเอาใส่สวิงล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปทำเป็นอาหาร
อืม
รับประทานได้ครับจาก
ก็คือเอาสดๆไปทำเลยหรือว่าต้องไปตากแห้งก่อนอะไรยังไงครับ
ครับ เอาเอาสดๆทำทำเลย
มีเมนูอะไรบ้างครับที่สามารถทำได้อะครับ
ก็ที่นี่ก็ยำใส่ปลา ปลานิลปลาอะไรก็ได้ต้มแล้วก็ทอดใส่ไข่ก็ได้
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีโอกาสได้ชิมเมนูจากเตาด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ได้ได้ชิม
เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ครับ
เตาสามารถที่จะนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับ
ข้าวเกรียบใส่เตาก็จะเป็นเขียวๆขึ้นมาหน่อยก็ทำกะละแม
ข้าวเกรียบ อืม กะละแม แล้วข้าวเกรียบเนี้ยทำยากไหมครับพี่มีขั้นตอนคร่าวๆยังไงครับ
ก็มันมีส่วนผสมอยู่หลายๆอย่างเป็นแป้งเป็น เนี้ยปรุงของมัน
อืม อ๋อ ก็ทำตามวิธีในการทำข้าวเกรียบทั่วไป
ครับ
แต่เพียงใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นตัวเตาของเรานั่นเองนะครับ
เตาเตาเอาเตาเป็นหลักนะ
ครับ แล้วตัวกะละแมครับ
กะละแมก็เอาเตาเป็นหลักแล้วชื่อเตากะละแมเตาแล้ว
อืม ถ้าสมมติคนทั่วไปเขาอยากติดต่อที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับเขาติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ก็กลุ่มแม่บ้านก็กลุ่ม แม่บ้านแถวนี้ก็ได้
อืม ก็ได้เลยกลุ่มแม่บ้านที่อ่าบ้านนาคูหานอกจากที่ที่นี่จะมีของดีที่เป็นเตาแล้วอะครับยังมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ครับที่นาคูหาครับ ก็ก็มีห้อมเป็นสีธรรมชาติของพื้นที่ที่นี่เลย
ห้อมห้อมก็คือตัวสีธรรมชาติที่ใช้ย้อมเสื้อนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเอามีด้วย
มีครับมี
ถ้างั้นเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปดูห้อมนะฮะ
ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อเลยนะพี่นะ
ครับเอาเลยครับ
ครับ เคยได้ยินมาว่าเนี่ยผ้าที่ทำจากสีของหม้อห้อมอะครับ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าหม้อห้อมเนี่ยหรือสีของห้อมเนี่ยมาจากไหนพี่
มันมาจากสีต้นห้อมสีเป็นสีธรรมชาติของ ต้นห้อมนะครับ
อ๋อ ก็คือต้นห้อมก็คือเป็นต้นไม้ที่ชื่อห้อมเลยใช่ไหมครับเอามาสกัดเป็นสีของห้อม
ครับ ครับครับ ห้อมครับ
มาใช้เลยแสดงว่าวันนี้ก็จะได้ดูใช่ไหมว่าต้นห้อมหน้าตาเป็นยังไง
ครับครับ
อันนี้ก็คือหน้าตาของต้นห้อมใช่ไหมครับ อันนี้เป็นต้นห้อมที่เป็นพร้อมใช้งานหรือยังอะครับ
ครับ
หรือว่าเป็นแค่กล้าเฉย
อันนี้เป็นต้นกล้าที่พร้อมที่จะปลูก
ๆโดยปกติแล้วเนี่ยต้นห้อมที่พร้อมที่จะใช้ในการสกัดสีห้อมเนี่ยครับต้องอายุประมาณเท่าไหร่ยังไงครับ
หกเดือนขึ้นไปครับ
หกเดือนก็คือเอาไปลงดินหกเดือนแล้วเขาใช้ส่วนไหนของต้นนะครับในการสกัดสี
ครับ ครับ ก็ใช้ส่วนก็เด็ดอย่างนี้นะครับเด็ด
หากเอาเฉพาะตรงยอดประมาณสิบเซนใช่ไหมครับเพื่อที่จะไปใช้สกัดสีของห้อม
ครับ ครับครับก็ ใช่ครับขยี้ขยี้ก็จะเป็นสีเขียวติดมือเห็นไหมก็นานๆก็เป็นสีน้ำเงิน
มาละ อ๋อสีสีก็มาจากใบนี้เลย
ใช่ครับสีก็มาจากใบนี้
อ่าอ่าเราลองดูอ๋อนี่ไงนี่ไงสีออกมาแล้ว
ใช่
วิธีการสกัดจริงคือไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหมครับมัน
ไม่ได้ทำแบบนี้ครับก็
อ๋อมันจะมีวิธีของเขาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงที่สกัดสีก็ได้
โอเคได้
ครับ สวกสวก
เมื่อกี้เมื่อกี้คือการซวกแบบในอดีตที่เราทำกันโดยจะต้องใช้แรงงานคนเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสอง
ใช่ครับ ใช่ได้
ชั่วโมงในการทำใช่ไหมครับ
เกือบเกือบชั่วโมงแล้วครับถ้าพักบ่อยก็ชั่วโมงแล้วครับ
เป็นชั่วโมง อ่าทีนี้เราไฮเทคโนโลยีขึ้นเลยมีเครื่องซวกอืมปกติต้องเติมน้ำให้เต็มเลยไหมครับ
ก็ครับครับ ก็ให้หมดถังนะครับ
อ๋อให้หมดถัง
ถ้าถ้าถ้าไม่หมดก็ใบพัดมันจะไม่ถึง
อื
ครับ
มอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ทิ้งจนมันแห้งเลย
อ๋อทิ้งให้มันแห้งเลย
ครับ
แล้วเราจะดูได้ไงว่าขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราว่าเราซวกเสร็จแล้วเนี่ยมันโอเคแล้วไม่โอเคครับ
ฟองขึ้นมาแล้วก็ปล่อยฟองยุบลงไปยุบตัวค่อยๆยุบตัวถ้ามันจะปล่อยฟองยุบช้านะผมก็ตักไปใส่ตรงนั้นเลยให้มัน
อ๋อ อ๋อก็คือลักษณะแบบนี้แค่มีความเป็นแบบเปียกๆขึ้นมาหน่อยนิดนึง
ครับ
แล้วแบบเนี้ยก็คือสามารถเอาไปย้อมสีผ้าได้เลย
ได้ครับก็อันนี้เก็บไว้เป็นปีก็ไม่เป็นไรนะ
อืมพี่สว่างครับหลังจากที่เราได้ตัวห้อมที่เรากรองเอาส่วนน้ำออกแล้วใช่ไหมเราก็จะมาบรรจุ
ครับ จุถุง
ถุงแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะพี่เนี่ยผลิตได้กี่กี่กี่กิโลต่อเดือนครับ
ครับ ไม่ได้ อ๋อก็สูงสุดก็ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบแสดงว่ายังมีความต้องการมากกว่านี้อีก
ใช่ส่วนมากก็เขารณรงค์เนาะให้ใช้สีธรรมชาติพื้นบ้านแล้วก็ห้อมเนี่ยมันก็เป็นคำขวัญของเมืองแพร่แล้วก็ห้อมขึ้นชื่อจากคำว่าหม้อห้อมเมืองแพร่เนาะ
ครับ อืม อืมก็เป็นของดีของเมืองแพร่นั่นเองเพราะฉะนั้นสีห้อมที่ได้จากที่นี่ก็ยังไม่เพียงพอใช่ไหมคือต้องขยายเพิ่มเพิ่มอีกต้องปลูกเยอะๆนะพี่นะงั้นสำหรับวันนี้ต่อก็ต้องขอขอบคุณพี่สว่างมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในการผลิตสีจากห้อมครับ
ใช่ครับ ไม่เพียงพอ ใช่ครับ ครับครับสวัสดีครับขอบ
ขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสีของห้อมเนี่ยทำยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าหลังจากที่ได้ห้อมเปียกมาแล้วเราจะเอาไปทำอะไรกันต่อครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปที่บ้านนาคูหานะครับ เพื่อที่จะไปเรียนรู้ว่าสีของห้อมนี้เขามีกรรมวิธีในการผลิตยังไง เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพามาดูว่าห้อมเปียกที่ได้จากบ้านนาคูหาเนี่ยเขานำไปผลิตเป็นผ้าหม้อห้อมกันยังไงครับ ซึ่งตอนนี้ต่อก็อยู่ที่บ้านป้าเหงี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้การผลิตผ้าหม้อห้อมนั่นเองเดี๋ยวตามต่อมาเลยครับ สวัสดีครับป้าเหงี่ยมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมมาขอความรู้ในการทำผ้าหม้อห้อมหน่อยนะครับ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้นี่เราไปที่นาคูหา เราเห็นวิธีการทำห้อมเปียกแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
อ่า แล้วตอนนี้เราจะมาก่อเป็นน้ำย้อม ก็คือเราต้องเอาห้อมเปียก หนึ่งกิโล
ที่เราได้เมื่อสักครู่นะครับหนึ่งกิโลกรัมครับ
ค่ะ อ่า แล้วก็ผสมน้ำด่าง คือน้ำจากขี้เถ้าที่เราหุงต้ม กรองเอาก็จะได้น้ำด่าง
ครับผม
สองลิตร แล้วก็น้ำมะขามเปียก สามร้อยกรัม
สามร้อยกรัมนั่นเอง
ค่ะ ผสมลงในหม้อ อ่า แล้วทีนี้ทำไมถึงเรียกหม้อห้อม ก็เพราะว่ามันย้อมเป็นตัว
ครับ
เสื้อก็ต้องเป็นตัว
ครับผม
กางเกงก็เป็นตัว
ครับ ครับ
ไม่เหมือนทางอีสาน คือย้อมเส้นใยไปทอ
ครับ อ
เป็นผืนผ้า
ม อืม
จากนั้นเขาถึงปั้นหม้อปั้นโอ่งเพื่อรองรับน้ำห้อม
อ้อ
เขาเรียกว่าหม้อห้อมเด็ก
แสดงว่าวันนี้เราจะได้ทำกันใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวป้าสาธิตให้ดูก่อน
เพราะฉะนั้น โอเค ได้เลยครับ
เนี่ยเทคนิคการมัดย้อม ก็คือเมื่อก่อนผ้าหม้อห้อมเรานี่จะเป็นสีพื้น
ครับ
เรามองแล้วจะเป็นชาวนาเนาะ
อืม
อย่างพวกเราเรานี่ก็ไม่อยากจะใส่ละ ทางศูนย์ก็เลยคิดค้นว่าทำรัดลวดลายบนผืนผ้า เทคนิคมัดย้อมก็คือการพับ
ครับ
แล้วหนีบไว้ นี่ป้าพับเป็นรูปจรวดที่เราใช้เล่นกันนะ
ครับ ครับ
แล้วก็หนีบไว้
อืม
เนี่ยเสร็จแล้ว
อ้าว แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เลย
อืม ทิ้งไว้ให้แห้งหรือว่ายังไงก่อนไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องค่ะ แค่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สู่กระบวนการซักล้างเลย
อืม
อ้าว มองเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปดาวไหมครับ เป็นดอกไม้เป็นดาว
อ่าดอกไม้แล้วแต่จินตนาการเนาะ
ๆ <chuckles> ครับ
อ่า เนี่ย แค่นี้เอง เนี่ยเห็นไหมจะเป็นสีเขียว
อือฮึ
เดี๋ยวพอโดนอากาศมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่า เราลองดูว่าสีมันตกไหม
อา มา
อ่า นี่ มันจะไม่ติด
ครับ จะไม่ติดกับผ้าตัวอื่น
อ่า เพราะว่ามันไม่ละลายในน้ำ
ครับ
เนาะ มันละลายได้ดีในความเป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยสีส่วนเกินมันออกแล้วมันก็จะเป็นสีอย่างนี้
อืม สวยงามเลย สีฟ้า สีคราม
ค่ะ
งามตามาก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะได้ลองทำกันดูใช่ไหมครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณที่ทำกันดีกว่าครับ
ค่ะ อ่าเรา อ่าตรงนั้นนะคะ ตรงฐานฐานเรียนรู้
ครับ เออป้าเหงี่ยมครับด้วยความที่ว่าตัวผ้าหม้อห้อมเนี่ยถือว่าก็เป็นสินค้าเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ก็เลยอยากทราบว่าทำไมที่ทุ่งฮงเนี่ยครับชาวบ้านที่นี่จึงขายตัวผ้าหม้อห้อมกันเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านไทยพวนที่เขาอพยพมาแล้วก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่น
อืม
ปัจจุบันป้านี่รุ่นที่สามแต่ปัจจุบันรุ่นลูกและรุ่นที่สี่ละ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าก็เป็นการนำความรู้จาก
ใช่
บรรพบุรุษมาใช้กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปของเราก็คือนำผ้าไปตากให้แห้ง
ใช่ ตากให้แห้ง
ไปเลยครับ
ค่ะ
ป้าเหงี่ยมครับนอกจากการทำมัดย้อมของผ้าที่เป็นสีของหม้อห้อมแล้วเนี่ยที่นี่ก็มีการเพ้นท์แบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเราก็จะมีเทคนิคการอันนี้บาติกเขียนเทียน
อืม อืม
ค่ะแล้วก็มีการเพ้นท์
โอ้สุดยอดมากๆเลยแบบนี้คือต้องใช้เวลาฝึกฝนหน่อยเนาะที่จะได้ลวดลายที่สวยงามแบบนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณป้าเหงี่ยมมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตผ้าหม้อห้อมซึ่งทำให้เนี่ยต่อแบบ
ค่ะ ค่ะต้องใช้เวลาค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยในวิถีชีวิตของของชุมชนชาวแพร่นะครับที่ทำให้เกิดการผลิตภัณฑ์เศรษฐกิจแบบนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับป้าเหงี่ยมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และของดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็น นั่นก็คือเครื่องเงินนั่นเอง ตอนนี้ต่อก็อยู่ที่บ้านโป่งสีครับ บริเวณนี้จะมีร้านขายเครื่องเงินมากมายเลย ซึ่งบางร้านในชุมชนแห่งนี้ยังเป็นแหล่งเก็บสะสมเครื่องเงินที่เป็นของเก่าหายากอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของใช้ต่างๆที่ทำมาจากเงิน ซึ่งก็ถือว่าหาดูได้ยากเช่นเดียวกันครับ เมืองแพร่ เมืองที่เที่ยวเท่าไหร่ก็ไม่รู้จบจริงๆนะครับ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนาน อยู่เคียงคู่บ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่ดูแลอนุรักษ์เอาไว้เป็นอย่างดี รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ ที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่ไม่มีใครเหมือน เป็นเสน่ห์ที่ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับ และยิ่งพอมาได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชน ก็ยิ่งทำให้เราได้เข้าใกล้ความเป็นแพร่มากยิ่งขึ้น จนตอนนี้รู้สึกหลงรักแพร่แล้วครับ และสำหรับใครนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือออกนอกบ้านนะครับ วันนี้ต่อมีผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดนะครับของ Original High Energy Light Perfect Foundation ถึงแม้ว่าร้านกาดพระนอนนะครับจะยังคงคอนเซปต์ความคลาสสิกและความเก่าไว้เป็นอย่างดีนะครับ แต่เมนูอาหารทุกเมนูเขาถูกรังสรรค์โดยคนรุ่นใหม่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปทานอาหารอร่อยกันนะครับเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับร้านกาดพระนอนกันก่อน ซึ่งตอนนี้ต่ออยู่กับแม่ครัวของร้านกาดพระนอนนั่นเองนั่นก็คือคุณเบลครับสวัสดีครับคุณเบล
สวัสดีค่ะ
ร้านน่านั่งมากๆเลยนะครับคอนเซปต์ของอาหารที่เนี่ยเป็นไงบ้างครับคุณเบล
อาหารที่เนี่ยนะคะ เราจะทำเป็นอันเล็กๆเงี้ยให้ราคามันจับต้องได้เนาะ
อืม
เด็กนักเรียนนักศึกษาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โดยส่วนใหญ่อาหารทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็นอาหารชาวเหนือของแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะทำเองทั้งหมดอะค่ะ
อืมเป็นคุณเบลทำเองปะ
อ่าเบล อ่าเบลทำเองค่ะแล้วก็อันนี้เบลเป็นแม่ครัว
ครับ อ๋อ
อ่า
<laughs> นอกจากเป็นเจ้าของด้วย
เจ้าของร้านจะเป็นเพื่อน
อ๋อเพื่อนเป็นเจ้าของ
อ่าเจ้าของร้านคือเพื่อนค่ะ เพื่อนสองคนเป็นเจ้าของ
แล้วคุณเบลก็เป็น
เป็นแม่ครัวค่ะ
แม่ครัวของที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่คือทำทำเองทั้งหมดเลยทั้งไส้อั่วอ่ะแหนมแหนมอันนี้ก็ทำเองค่ะแหนมทำเอง
อ๋อครับ แสดงว่าคุณเบลก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สูตรพวกนี้คุณเบลได้มาจากไหนครับ
รุ่นปู่รุ่นย่าค่ะ
อ๋อ
คุณปู่คุณย่าคุณทวดอะไรพวกเนี้ยค่ะสอนมา
แสดงว่าก็เป็นอาหารเหนือแท้ๆเลยเนาะเจ้า
ใช่ค่ะ เจ้า <chuckles>
อ๋อเจ้า เอาอย่างงี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณเบล เดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่าวันนี้มีอะไรให้ทานบ้างครับ เอาเริ่มจากเมนูนี้ก่อนแล้วกัน
อา อันนี้เป็นแกงฮังเลค่ะ
ครับ
อา แกงฮังเลมันต้องใช้ สาม ชั้นน่ะค่ะ
อือฮึ
อา เด็ด ๆ เลยก็คือต้องเป็น สาม ชั้นเนาะ
ครับ ด้านเนี้ยครับ
คั่วไก่ค่ะคั่วไก่เมืองค่ะอันนี้ก็เป็นไก่เมืองเลย
คั่วไก่เมือง
ไก่เมืองจริง
ครับ
ๆ เลย น้ำพริกก็คือตำเองทั้งหมด
อืม
จะไม่ได้ ไม่ ไม่ได้สั่งอะไรที่ไหนมาเลยค่ะ
ครับก็เป็น คือปรุงเองทั้งหมดไม่ว่าจะเครื่องเทศ น้ำพริก
ใช่ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนเมนูนี้ครับ
อา อันนี้เป็นหมูทอดกาดพระนอนค่ะ
เมนูของทอด
อาอันนี้เป็น
ครับ
signature ของร้านเลย เพราะว่าตัวเนี้ย
อืมอ้าว
ตัวเนี้ยคิดค้นสูตรกันเอง
อือฮึ
คือวันนั้นน่ะอยากกินหมูทอดกับเพื่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านเนาะ
ครับ
ก็ยังคิดอยู่ เอ๊ะ จะทำหมูทอดยังไงให้มันแตกต่าง
อืม
ค่ะ ก็เลยลองจับนั่นใส่นี่ เอาเครื่องปรุงมาใส่ดู ก็เลยกลายเป็นหมูทอดกาดพระนอนขึ้นมาค่ะ
อื
ก็คือจะหากินได้แค่ที่กาดพระนอนที่เดียวค่ะ
ม ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ถ้ามาที่แพร่ก็ต้องแวะมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเอาจานนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ๆ หมูทอดกาดพระนอนค่ะ
อา
ตัวนี้จะเป็น
เมนูนี้ครับ
อ่า อ่อม อ่อมหมูค่ะ อ่อมหมู ที่นี่จะมีอ่อมหมู แล้วก็อ่อมเนื้อ ก็คือมันเป็นแกงอ่อมที่เป็นโบราณจริงอะค่ะ ก็คือใช้ ใช้ถ่าน แล้วก็อ่อมไว้ในหม้อ
อือฮึ แสดงว่าถ้าใช้เตาถ่านปรุงเนี่ยจะอร่อยกว่าเตาแก๊ส อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะหอมค่ะ
อืมครับ
จะหอม
เมนูถัดมาครับ คุ้นเคยกันดี แต่ที่นี่ต่างกับที่อื่นยังไงครับ?
ไส้อั่ว กาดพระนอนนี่จะหนักเครื่องเทศ
แน่นะ เห็นไหม
อา
มันของเด็ดก็คืออยู่เครื่องเทศใช่ไหมครับอืม
ใช่มันอยู่ที่เครื่องเทศค่ะ เพราะอันเนี้ยเบลยัดเอง
อืมอ๋อทำเองเลย
ยัดเองเลยทำเองเลยค่ะ
คือเราไม่ได้ไปซื้อไส้อั่วสำเร็จมาแล้วมา
ไม่ค่ะ
มาปรุงที่นี่ใช่ไหม ก็คือทำเองเลย
ไม่ค่ะทำเอง ทำเองค่ะ
อืมน่าสนใจครับ อ่า เมนูถัดมาครับ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
อืม
ยำวุ้นเส้นโบราณมันจะ ถ้าเป็นยำวุ้นเส้นปกติเนี่ย ก็คือมันก็จะไม่มีกุ้งเนาะ ไม่มี
อืม
หมูสับ อะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องมันจะเยอะ
ครับ อื
อา เครื่องจะเยอะกว่ายำวุ้นเส้นไทย
ม
ๆ พวกเนี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้วางข้างกันครับ
อ่าอุ๊ยคำค่ะ อันนี้ก็คือเบลทำกับเพื่อน
อ๋อเป็นแหนมที่ทำขึ้นมาเองด้วย
ก็คืออา ใช่ค่ะ ทำขึ้นมาเอง
ก็เอามาทำอะไรต่อครับ?
เอาเอามาหมกค่ะ เขาเรียกว่าหมกจิ้นส้มใส่ไข่ค่ะ
อ้อ
หมกแหนมใส่ไข่
อืม
หมกจิ้นส้มเนี่ยค่ะ ก็คือเอามาห่อตอง
ครับ
อย่าง อย่างเนี้ย แกะออกมาปุ๊บ
ครับ
ก็คือตอกไข่ใส่
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ครับ
ใส่ อ่า ผักโรยหน้าแต่งนิดหน่อย ก็คือเอาไปหมก
อืม
เอาไปหมกในไฟอะค่ะ
อืมก็เป็นเตาถ่านเหมือนกัน
อาไม่ใช่เอาไปปิ้งใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือหมกในถ่านไปเลย เอาวางไว้ในถ่านเลยค่ะ
อ๋อครับ แล้วเมนูสุดท้ายครับ
แล้วก็อันนี้เป็นลาบหมูคั่วค่ะ อาอันนี้ที่กาดพระนอนก็คือ
อืม
อ่า น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบ
ใช่ น้ำพริกลาบ ก็คือมันจะเป็นลาบเหนือค่ะ ลาบเมืองแพร่
ครับ
ก็คือไปกินที่อื่นก็จะ จะ จะไม่ ไม่มีรสชาตินี้ มันจะหนักไปทางมะแขว่น
อืม อ๋อ ก็คือถ้าเป็นลาบของแพร่ก็จะมีมะแขว่นเข้ามาเป็น
มะแขว่นดีปลี อะไรพวกเนี้ยค่ะน้ำพริกลาบแต่ละจังหวัดมันจะไม่เหมือนกัน
องค์ประกอบ และเมนูสุดท้ายก็คือ
ก ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
อาอันนี้ก็ทำเองทุกอย่างยกเว้นปลูก
หอม ๆอร่อยๆ
ปลูก ไม่ได้ปลูก ไม่ได้เกี่ยวเองแค่นั้น
<laughs> โอเคครับคุณเบลถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขามาเที่ยวที่แพร่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วอยากมาที่
ค่ะ กาดพระนอน
กาดพระนอนร้านที่นี่อะครับ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อเดินทางยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญฝากได้เลยครับ
อ่า กาดพระนอนจะอยู่เส้นพระนอนค่ะ เป็นวัดพระนอนใต้ค่ะ มาเส้นกาดกองเก่าได้เลย ก็คือ search แผนที่กาดกองเก่าได้เลย เพราะว่าปกตินี่ทุกวันเสาร์เนี่ย มันจะมีกาดกองเก่าเหมือนถนนคนเดินเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าจะเป็นกับข้าวเมืองอะไรพวกเนี้ยค่ะจะมีใส่ถุงมัดขาย
ครับ อืม
เป็น เป็นเหมือนถนนคนเดินนะคะมีทุกเสาร์แต่ว่าช่วงนี้จะไม่มีเพราะว่าเป็นโควิดเนาะ
อืม อ๋อ ช่วงนี้ก็งดไป เดี๋ยวอะไรปกติแล้วก็มาเที่ยวกันได้คุณเบลฝากช่องทางการติดต่อเลยครับ
ใช่ค่ะ มาเที่ยวได้ เฟซบุ๊กค่ะ เฟซบุ๊กกาดพระนอนค่ะ อ่า ติดต่อได้หน้าเพจเลยค่ะ กาดพระนอน เบอร์โทรจะมีอยู่ตรงหน้าเพจเลย ติดต่อได้ทุกเบอร์ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวต่อขออนุญาตทานของแซ่บของนัวของเมืองแพร่ก่อนนะครับครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณเบลมากเลยนะครับ
ค่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการศุกร์สนามเป้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Original High Energy Light Perfect Foundation สำหรับการสนับสนุนการเดินทาง ที่ทำให้เราได้ทำกิจกรรมสนุกๆ และมีสาระแบบนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า ไอ จี ที วี YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Talking about talking high. You know them snakes is high. High. You know them snakes is high. Talking about you know them snakes. Be that way. Be that, be that way.